ครับนี่ก็มาฮอดขั้นตอนการปั่นเนาะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ อ่า ท่อนหญ้าเนเปียออกแล้วนะครับ เขาก็ไถเนาะครับไถไปแล้ว ไถไปรอบนึงเนาะครับแล้วเขาก็เอารถลงปั่นนะครับ ปั่นตีดินไว้เนาะครับของผมที่ผมเฮ็ดเนี่ยครับ ตีดินไว้ ตีดินไว้ปุ๊บแล้วผมสิแบ่งเป็นล็อกเลยครับแบบที่นี่ แต่ว่ารอบนี้สิบ่เอาน้ำเขานี่ครับเพราะว่าขี้คร้านเฮ็ดครับพี่ชายว่า มันหลายขั้นตอนโพด สิปั่นเอาเลยครับแบบที่นี่ ปั่นแล้วปั่นปรับระดับเอาเลยครับ ในความขี้คร้านเฮ็ดเนาะครับ พี่ชายหัวตะหัดปั่นทีแรกเลยครับเนี่ย สอนกันไปรอบนึงว่าหั่นนะครับ ปกติเราสิไถครับมีแต่ไถเราบ่เคยปั่นแค่นั้น นี่ก็เลยสอนปั่นนะครับ ปกติคันเราเฮ็ดบ่ขี้คร้านเราก็สิ ตีแปลงแล้วเอาน้ำลงแล้วก็เอารถไล่ดินครับ เอารถไล่ดินให้เสมอกันครับบัดที่นี่ก็ด้วยความว่า ขี้คร้าน สิตีแปลงแล้วก็ปรับปรับเอาแล้วก็เอาน้ำลงแล้วก็ปลูกเลยครับบัดที่นี้ สิบ่ลดลงอีกครับพยายามปรับตอนนี้ตอนดินนี่ให้มันเป็นให้มันพอดีก่อนครับพยายามปรับให้ได้จั่งซั้นก่อนครับ แต่ว่าก็สิ ปรับได้พอส่ำใดเนาะครับมันบ่แม่นน้ำเนาะคันน้ำน่ะคืออยู่ครับเฮาสิรู้ว่าหม้องใดหลุบหม้องใดนะคือจั่งผมปรับแปลงก่อนนะครับ แปลงนั้นผมปรับนี่บ่อนนี่เลยเด้อครับนะ ปรับโน้นข้างหนึ่งหลุบข้างหนึ่งเนาะครับบ่ได้ปรับน้ำ บ่ทันมีฝีมือเนาะครับเพราะฝีมือบ่ทันฮอด ถึงมันเป็นแปลงน้อยนะ ความแตกต่างก็บ่ค่อยเห็นปานใด มีทางเดียวคือแก้ปัญหาโดยการเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคันคูสูงๆครับ มีทางแก้ปัญหาคือเฮ็ดคันคูสูงๆ ที่เฮ็ดปันที่เฮ็ดคันคูสูงๆนี่คือว่าน้ำมัน อ่า บ่ถึงบันไดเราก็สามารถอัดน้ำลงไปให้ได้นะครับสามารถอัดน้ำลงไปถึงได้ นี่นะครับปั่นเขาก็สิปั่นประมาณสองรอบนะครับปีท้ายเรามือใหม่อยู่เราก็ค่อยหัดปั่นไปซะก่อนครับ หัดปั่นให้มันเข้ามือไปซะก่อนครับ เอ่อนี่เขาบ่บ่บ่ปลูกมาคุ้งคันคู่เอ่อหัวบันไดได้ครับเพราะว่าเขาเห็นจาก เป็นตัวอย่างแล้วก็คือ งัวมันโดครับงัวมันโดลวดหนามเอาบ่อยู่นะครับ เขาก็เลยต้องปลูกแบบ ไกลๆจากอันนี้แน่นิดหน่อยเนี่ยครับ ห่างจาก อันนี้เกือบ หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับห่างจากหัวเนี่ย เพื่อป้องกันงัวโดนะครับ แต่ผมก็สิได้ไปเก็บรายละเอียดให้พี่ชายอีกรอบอยู่เนาะครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็ปั่นคันคู่ครับแล้วก็ปรับทีข้างในเนาะครับ แปลงนี้หลังที่เมื่อเช้านี่ที่รูปตรงนี้เขาก็ไล่ดินมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับไล่ดินลงมาส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็น รูปหมองทางคุณเนาะครับไล่ดินมา รูปทางไล่ดินมาก็จะ ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งก่อนครับว่าเสียน้ำไปยังไงเขาสิเปล่งน้ำลงทางใด ที่จริงบ่อยากเอาน้ำลงพี่เลยครับเพราะว่าลงนี่ให้อยากให้มันลงไปทางคุณแล้วก็เลยเฮ็ดเฮ็ดไว้ทางคุณครับ คือว่าขันมันลงแกนี่มันก็ลงมาหม่องผมเลี้ยงงัวคือเก่าครับความหมายก็เลยอยากเฮ็ดข้างนี้ไว้สูงก็ให้มันลงไปทางคุณครับ ให้มันลงไปทางปลาหญ้าทางหน้าพุ่นครับ ลงไปหน้าสิได้ประโยชน์กว่าครับกว่าลงไปหม่องอ่านี่นะครับหม่องพื้นที่เลี้ยงงัวเฮานี่ครับลงมานี่ก็มาขังหม่องที่พื้นที่เลี้ยงงัวเฮาคือเก่าครับ ต้องแต่ต้องคุยกันอีกก่อนครับว่าเฮาสิปรับลงไปจังไดเนาะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ปั่นบ่ทันได้พอรอบนะครับยังบ่ทันได้นี่ดีนะครับ ลงมาปั่นใหม่เมื่อกี้ มือใหม่นะครับคอยหัดไปนะครับ มื้อเช้านี่ท่อน้ำแตกสองเทียนะครับ นี่หมองนี่หมองนึงครับมื้อเช้านี่ แตกสองเทียนะครับ งัวกับเล็มหญ้าอยู่ทางพุ่นเนาะครับงัว เดี๋ยวตอนขั้นตอนตีแปลงเดี๋ยวผมสิมา ถ่ายเบิ่งอีกครับ ต่อนะครับต่อนะครับนี่ เพราะจากไถปั้นเรียบร้อยแล้วก็ตีแปลงนะครับ ตีแปลงแล้วก็ปั้น <coughs> ตีแปลงแล้วก็ปั้นอีกรอบนะครับเนี่ยครับ ตีแปลงคันคู่นี่นะครับ ได้ซ้ำได้นะครับปกติเขาจะเอาน้ำเขาปั้นเอานะครับแต่ว่ารอบนี้นี่มันยังโน้นหนีอยู่แต่ว่าเขาเอารถเขาว่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าดินข้างล่างมันนุ่มนำนุ่มนับแล้วครับ ได้ซ้ำที่ได้นะครับ แล้วก็ปรับซ้ำที่ ปรับได้นะครับเพราะว่า นี่นะครับ เหตุคันคู่นี่นะครับมันแปลงไงครับมันปรับยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ได้เอา น้ำเขาก็บ่ถนัดครับ เห็นเนาะครับหลังจากที่เขาปั้นเรียบร้อยแล้วก็ รอตีแปลงให้กันเนาะครับ พื้นที่บ่เสมอเนาะครับขอจำกัดอยู่ พามาเบิ่งพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกครับว่าพื้นที่คันตีแปลงแล้วแล้วสิเป็นยังไงนะครับ ครับต่อจากแปลงที่แล้วนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ชายเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเรียบในระดับหนึ่งนะครับพายางลงมาในแปลงเลยนะครับ ถือว่าเรียบในระดับหนึ่งนะครับพี่ชายเราเห็ด เรียบในระดับหนึ่งครับเอา ธรรมดาพอครับปีนี้ บ่ได้เอาน้ำลงไหลนะครับนี่ แต่จะมีหมองลุบหมองโน้นอยู่ อยู่กลางโน้นฟังผุดลุบอยู่หมองนี้ บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเรียบได้สำใดเก่าครับ เพราะว่าบ่ได้เอาน้ำเขาไหลนะครับเอาน้ำเขาไหลนี่ที่ดี อย่างหักเลยครับเนี่ย เอามาเบิ่งแปลกดีแปลงนี้สิโน้นทางนี้นะครับ สิโน้นฟังทางที่กับบ่เป็นหยังอีกคือเก่านะครับ พี่ชายบ่ได้ดันดินเขาบังหันนะครับ เฮ็ดทางน้ำออกไปพุ่นเนาะ เรียบร้อยเนาะครับได้ซี่แปลงนะครับ ได้ซี่แปลง สองไร่สองงานครับได้ซี่แปลงนะครับ นี่คือพื้นที่เรียบร้อยแล้ว สิมีหมอง ตื้นหมองเลิกเป็นธรรมดา หมองสูงหมองต่ำ นะครับ แปลงปรับใหม่สองงานนะครับ สี่ไร่ สองงานสี่ไร่ พอดี ก็สิหวังหมากหวังผลอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งก็ไปตาม อันนี้นะครับ เพราะว่าเขาปรับพื้นที่บ่ได้นะครับ ปรับได้แน่นิดหน่อยแต่ว่าอาจสิ บ่ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้อยู่ครับ ถือว่าได้ย้อนอย่างที่ได้ย้อนคันแท้ใหญ่ครับคันแท้ใหญ่ เพราะอัดน้ำเขาได้อยู่ครับ คันแท้คันคู่มันใหญ่ครับอัดน้ำเขาได้อยู่ แปลงนี้ก็มองโดยสายตาก็ สิโน้นฟังพุ่นนะครับแต่ว่าสิโน้นหน่อยโน้นหลายก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่าฟังพุ่นเป็นฟังที่เอาดินเข้าไปมันสิยุบโตลงบ่ ฟังวังนี้ก็เป็นรูปๆอยู่ ก็ดีแล้วครับดีแล้วตามที่เบิ้งนี่ก็ดีแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่ หวานให้พี่ชายเป็นคนเห็นนะครับ เรียนรู้ไปทีละน้อยนะครับ ถือว่าดีครับ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้เขาก็สิมีหญ้าประมาณสามไร่ หนึ่งงานนะครับ แต่ก่อนนี่มีประมาณสองไร่สามงานก็จะเป็นสามไร่หนึ่งงาน เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะครับ ต้องเดินทอเดินนี่ยังไม่ได้ครับแบบที่นี้หนึ่ง สองสามสี่ ได้ซื้อขอต่อซื้ออย่างมาไว้ครับ เพื่อง่ายสำหรับการอันนั้น ลงทุนอีกครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนปลูกอีกทีนึงเนาะครับว่าสิเป็นยังไง ว่าสิ เฮ็ดจังไดนะครับปลูกนี่พี่ชายว่าสิเอาน้ำลงนะครับเฮาบ่เอารถบ่ได้เอารถลงอีกแล้วเลยครับนี่ บ่ได้เอารถลงมาอีกแล้ว เอาน้ำลงนะครับเอาน้ำลงแล้วก็ดินมันเป็นนุ่มๆนะครับนี่ตอนนี้ว่าเฮาปั้นไว้ดินมันเป็นนุ่มๆเอาน้ำใส่เลยดินมันสินุ่มครับแต่ที่นี่ก็เอาถอนพันธุ์ห้อยแล้วก็เหยียบเลยครับเกิดดีครับแบบนี้แต่ว่าปัญหา มันจะมีปัญหาอยู่คือเขาต้องปรับดินให้มันได้เสมอเสมอกัน ขันมันได้บ่ค่อยเสมอกันมันสิบ่ค่อยอันนี้ครับมันสิบ่ค่อยเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะ มัน ขันมันบ่เสมอกันมันกะ ดินปลูกเกิดง่ายอยู่แต่ว่ามันให้น้ำยากบ่คือเอาน้ำลงไหลขันเอาน้ำลงไหลนี่ดินเสมอกันครับแต่ว่ามันเป็นดินแน่นครับมันปลูกบ่ลงครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาถ่ายเบื้องตอนที่ปลูกให้เบิ่งนะครับติดตามไปน้ำกันครับผมสวัสดีครับ